สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เด็กสมัยนี้สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมล่องใต้ไปที่จังหวัดยะลาครับ แน่นอนเมื่อพูดถึงจังหวัดยะลา หลายคนก็จะยังติดภาพของความไม่สงบอยู่อย่างต่อเนื่อง วันนี้เด็กสมัยนี้จะพาไปรู้จักกับคนรุ่นใหม่ในจังหวัดยะลาครับ คนกลุ่มนี้เขาออกมายืนยันว่าเขาจะเดินหน้าดำรงชีวิต อย่างมีความสุขและปรับเปลี่ยนยะลาให้มีภาพที่ดีและเกิดความสงบสุขให้ได้ พวกเขาจะทำอย่างไร ติดตามได้ในรายการเด็กสมัยนี้ในสัปดาห์นี้ครับเสียงบรรเลงเพลงจากวงดุริยางค์โรงเรียนเทศบาลห้าดังไปทั่วหัวถนนในตัวเมืองยะลา กับบรรยากาศพิธีเปิดงานกีฬาสีโรงเรียนนิบงชุนูปถัมภ์ท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบที่แม้ว่าจะยังไม่จบสิ้น แต่วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่คนยะลาแช่มชื่น คึกคัก และมีความสุขกับลูกๆหลานๆของพวกเขา แล้วลูกของพี่นี่ทำอะไรในกีฬาสีครั้งนี้ครับ
อ๋อ ลูกของพี่ก็จะมีเป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ ของสีสีม่วง แล้วก็ลูกคนโตก็จะเป็นนักกีฬาตะกร้อคือเดิน เดินร่วมร่วมวงดุริยางค์
รู้สึกยังไงเวลามีกิจกรรมแบบนี้ครับ
ก็ดีนะคะ จะได้สามัคคีกัน แล้วก็ผู้ปกครองก็จะได้มารู้จักกัน
แม้วันนี้จะเป็นวันพิเศษวันหนึ่งของบรรดาผู้ปกครองที่มาดูการแสดงของลูกๆ แต่สำหรับวราวุฒิศรีนวลหรือครูไทม์แล้ว วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เขาตื่นมาทำงานแต่เช้าทำหน้าที่ผู้นำวงดุริยางค์ของโรงเรียน แล้ววันนี้ดูแล้วเด็กๆเดินกันเป่าเอ่อดนตรีกันใช้ได้ป่ะครับ
โอเคครับ แต่อากาศอากาศร้อนทำให้เด็กๆเหนื่อยแล้วก็แบบกระหายน้ำ
เออเห็นต้องพักเบรกให้น้ำบ่อยเหมือนกันนะ
ครับครับ
ครับผมก็คือดูแล้วก็ใช้ได้วันนี้
ใช่ครับ
ครับนี่ต้องตื่นมาเตรียมตั้งแต่กี่โมงครับ
ก็นัดเด็กๆประมาณหกโมงครึ่งครับแล้วก็รถมารับประมาณเจ็ดโมง
ครับ
แล้วก็ไปเตรียมที่โรงเรียนที่โรงเรียนที่เขามีการแข่งขันนะครับประมาณเจ็ดโมง
ออกจากโรงเรียน
ใช่ครับ
หกโมง
เจ็ดโมงเจ็ดโมงไปถึงโรงเรียนเจ็ดโมงครึ่งครับ
แล้วนี่คุณต้องตื่นแต่กี่โมงครับ
ประมาณหกหกโมงก็ออกมาจาก บ้าน
หกโมงเช้าเลยนะ
ใช่ครับ
ไทม์หัดเล่นดนตรีเพื่อกล่อมเกลาจิตใจของเขาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี โดยที่ไม่รู้เลยว่าดนตรีจะกลายมาเป็นสิ่งที่นำใจและนำชีวิตของไทม์ ไทม์เรียนจบชั้นปริญญาตรีคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาดนตรีสากล มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ก่อนที่จะมาฝึกงานที่โรงเรียนเทศบาล ห้า ในช่วงเทอมสุดท้ายของการเรียน ทุกวันนี้ความสุขของไทม์คือการได้สอนเด็กๆชาวยะลาให้ได้เรียนดนตรี
รองเท้าพละนะคะ
เจอกันกี่โมง
เจอกัน จบ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ นักเรียนบอกเพื่อนก่อนเร็วลงลงบันไดนุ แล้วก็เงียบๆด้วยเงียบๆนะครับอะไรครับ ไปผมมีธุระหน่อย เอาเงียบๆก่อน ไปไปบันไดนู้นนะ
เด็กนี่ซนเหมือนกันนะ
ครับสนสนเหมือนกันครับแต่ก็ต้องก็ต้องคุยก็ต้อง พูดคุยกับเขาดีๆ
เออ เคยมีแบบเหนื่อยบ้างไหม เหนื่อยสุดๆไม่อยากสอนแล้วอะไรเงี้ย
ก็ ก็มีเหนื่อยบ้างแต่ว่าคือ เราเรานัดคือใจใจมันรักอะครับที่อยากจะเป็นครูที่อยากจะแบบ อยากให้เขาเป็นเด็กดีคือก็ต้องต้องเราต้องอดทนนะครับเพื่อที่เขาจะได้เป็นเด็กดี
นอกจากไทม์แล้ว ดนตรียังมีความหมายต่อท็อปเป็นอย่างมาก ท็อปคือน้องชายแท้ๆของไทม์วันนี้ท็อปอายุ สิบแปด ปี ท็อปขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพได้เกือบ สอง ปีแล้ว และแม้ว่าจะอยู่ไกลกัน แต่ทั้งสองคนก็ยังติดต่อหากันอยู่เสมอ
สนิทกันมากครับ บางครั้งผมกับน้องผมอะไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะเรียก ข เขาว่าพี่ครับ จะเรียกชื่อเล่นเลย
เออ
คือสนิทกันมากครับ ก็จะไม่ค่อยอะไร
อา
ถึง พี่ผมอายุห่างประมาณ ห้า ห้า ปีอะครับ
ครับ
ก็น้องเป็นห่าง พี่ห่างกับน้อง น้องของ น้องสาวของผมครับ ประมาณ สิบ สิบสอง ปีได้ครับ
แล้วมาอยู่กรุงเทพแบบนี้ได้ตามข่าวที่ยะลาบ้างไหมเรื่องระบงระเบิด
ก็ตามครับเพราะส่วนมากผมก็เล่นทาง Social คือทางเฟซบุ๊กอะครับ
อืม
มันจะมีเพจเหตุการณ์ เหตุการณ์ของยะลาอยู่ ผมก็ไปเปิดดูบ้างว่า ว่ามีอะไร บางครั้งก็ถามแม่บ้างว่า เออ มีอะไรเกิดขึ้น อะไรงี้
แล้วเป็นห่วงไหม
ใจหนึ่งก็เป็นห่วงครับ แต่ ทำไงได้อะครับ คือผมก็ต้องมาทำ มา มาทำหน้าที่เรียนที่กรุงเทพ แต่ แต่คือบ้านเราก็อยู่ที่นั่น คือเราก็เป็นห่วงเหมือนกันครับ ก็มีคุยกับพี่บ้างครับว่า ถามเขาว่าเขาทำงานเป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยครับ
เออ
เพราะตอนนี้
ครับ
ก็งานเขาหนักเหมือนกันครับ
อืม
เป็นอาจารย์สอนแล้วเป็น เขาเปิดสอนพิเศษด้านเครื่องสายที่ยะลาด้วย แล้วเป็นอาจารย์ที่วงออร์เคสตรายะลาด้วย ก็เป็นห่วงตรงนั้นนะครับ
เป็นห่วงนะ
บางครั้งก็ให้คำปรึกษาเขาก็เยอะเหมือนกันนะครับ
เทียบแล้วเรายังเหมือนว่าก็แยกกับพี่มาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อืมคิดถึงพี่ไหมความรู้สึกเรา
ก็คิดถึงอะครับ
สำหรับสองพี่น้องไทม์และท็อปดนตรีคือทุกอย่างของชีวิตท่ามกลางเสียงระเบิดเสียงปืนและความไม่สงบดนตรีก็เป็นตัวช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาทั้งคู่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนใต้โดยในเช้าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คุณพ่อของทั้งสองคนถูกยิงเสียชีวิตคาบ้านพักคุณป้าของไทม์และท็อปย้อนเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ในบ่ายวันนั้นวันที่ไทม์และท็อปเสียคุณพ่อของพวกเขาไป เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าสิบปีที่แล้วเนี่ยที่มีคนเล่ามาเนี่ยมันเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเกิดที่จุดไหนยังไงบ้างอะครับ
อืมค่ะก็ ก่อนหน้าก่อนหน้านี้ก็คือเป็นร้านขายของชำอยู่ค่ะ คือตอนนั้นมีอาศัยก็มีสองคนมีพ่อกับแม่อยู่สองคนขายของอยู่ ก็พ่อก็ตอนนั้นก็เจ็ดหกสิบเจ็ดปีแม่ก็หกสิบหกปี ก็ขายของอยู่ในบ้านก็ประมาณเกือบเที่ยงอะค่ะ ก็มีวัยรุ่นสองคนขี่ขี่มอไซค์มามาจอดหน้าบ้านแล้วก็เขาก็เดินเข้าไป ข้างในค่ะ
อืม ในนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็ปกติตรงนี้จะเป็นขายของชำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้บุหรี่
ฮะ
เขาก็เข้า
คือเมื่อเมื่อสิบปีก่อนนี่บ้านหลังนี้เป็นร้านขายของชำ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศอะไรก็จะไม่ใช่แบบนี้
ค่ะ
อืมอ่ะเชิญเล่าต่อครับเมื่อกี้ยังไงนะครับ
ค่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะ ตู้ ตู้บุหรี่ เขาก็เข้ามาพ่อก็ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าขอซื้อบุหรี่หน่อย พ่อก็เลยหยิบให้
อืม
พอหยิบให้เขาก็เข้ามาหันมายิง
อืม
แล้วก็พอดีแม่อยู่หน้าบ้านคงจะเห็นเหตุการณ์ด้วย ก็เลยพอยิงยิงยิงพ่อแล้วก็หันมาตอนนั้นแม่ทำกับข้าวอยู่หน้าบ้าน ก็เลย วัยรุ่นก็เลยต่อมา ตรงนี้ค่ะ
ครับ
มา ยิงแม่อีก แล้วก็มีลูกค้าอยู่หนึ่งคน ตรงนี้จะเป็นม้าหินอ่อนขายของให้ลูกค้านั่ง ลูกค้านั่งนี้ลูกค้าอาจจะเห็นเหตุการณ์ด้วย ก็เลยหันมายิงลูกค้าอีกคนหนึ่ง ก็ลูกค้าพอโดนยิงก็วิ่งไปทางนู้นนะไปในซอย
อืม ครับผมก็
ค่ะ ก็ช่วง
อุกอาจมาก อืม
ค่ะ
ครับผมช่วงเวลาเกิดขึ้นนานไหมครับกี่นาทีครับทั้งหมด
ก็ช่วงนั้นพอโดนยิงแล้วแฟนแฟนก็ พอดีตอนนั้นเลี้ยงเป็ดไก่อยู่หลังบ้าน แฟนก็เลย โทรไปบอกนั้นทำงานอยู่แกก็เลยโทรมาแกบอกว่ารีบกลับบ้านด่วนถามมีอะไรไหม บอกพ่อโดนยิงพ่อโดนยิงก็ตอนแรก นึกทำอะไรไม่ถูก ก็เลยโทรหาลูกสาว คือความที่ตกใจ ลูกสาวตอนนั้นเรียนอยู่เทคนิค ลูกสาวก็มารับ ก็ขี่มาบ้าน ขี่มาถึงก็ตำรวจอยู่เต็มหมดแล้ว พอถามตำรวจมีอะไรไหมคะ เขาก็ไม่บอก คือเขาก็รู้ว่าคือตอนนั้นพ่อเสียแล้ว เขาก็ไม่ให้เข้า
อืม
ก็แฟนก็เลยไล่แฟนว่าไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลก่อน ให้ไปดูแม่ก่อน
อืม
ค่ะ ก็เลยตามไป คือตามไปตอนนั้นก็สั่นทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ก็ไปถึงโรงพยาบาลตกลงแม่เขากำลังปั๊ม
ครับ
ทำหัวใจค่ะ
คุณพ่อของไทม์ท็อปและแก้ม น้องสาวของทั้งสองคน เสียชีวิตไม่นานหลังจากนั้น ในขณะที่ทั้งสามอายุได้เพียงแค่ สิบแปด สิบเอ็ด และ หก ปีเท่านั้น ผ่านมากว่า ห้า ปี วันนี้คือวันใหม่ของครอบครัวศรีนวล สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือสองพี่น้องไทม์และท็อปต้องใช้ชีวิตอยู่ไกลกัน ไทม์ยังอยู่ที่ยะลา ส่วนท็อปมาอยู่ที่กรุงเทพ ท็อปยอมรับว่าความไม่สงบที่ยังคงไม่หยุดนิ่งทำให้เขาคิดอยากให้คุณแม่ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพบ้าง แต่สุดท้ายยะลาก็ยังเป็นบ้านเกิดที่ท็อปรักที่สุดอยู่เสมอ มาอยู่กรุงเทพแบบนี้ได้ตามข่าวที่ยะลาบ้างไหมเรื่องระบงระเบิด
ก็ตามครับเพราะส่วนมากผมก็เล่นทาง Social คือทางเฟซบุ๊กอะครับ
อืม
มันจะมีเพจเหตุการณ์ เหตุการณ์ของยะลาอยู่ ผมก็ไปเปิดดูบ้างว่า ว่ามีอะไร ทุก ๆ วันนี้คือปิด ปิดเทอม อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้เขามาอยู่ครับ แต่แม่บอกว่า อ่า ไม่สะดวก คือทำงานด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะแม่ผมทำงานคนเดียวครับ พ่อผมเสียตั้งแต่ผมอยู่ ป. หก ตั้งแต่อายุ สิบสอง อะครับ ก็ส่ง ก็ อยาก บางครั้งก็อยากกลับมา คือปิดเทอม ปิด เล็ก ๆ นี้ ปิดแบบเข้าพรรษาอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ อะ ก็แอบกลับไปบ้างครับ สี่ห้า วัน อย่างเงี้ย ก็มา
อืม ครับผมก็ได้กลับบ้าง
ครับ
ปีหนึ่งกลับกี่ครั้งเนี่ย
ปีหนึ่งกลับไม่เกิน ห้า ครั้งครับ
ไม่เกินห้าครั้งแล้วช่วงระหว่างนั้นติดต่อกันยังไงบ้างครับ
คือ โชคดีที่สมัยนี้มันโลกออนไลน์มันทันสมัยครับ
อืม
ก็เล่น ไลน์ คุยกันบ้าง เฟซบุ๊กคุยกันบ้างครับ Skype บ้าง อะไรอย่างเงี้ย
เคยคิดอยากไปอยู่กรุงเทพบ้างไหมเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมันทั้งเหนื่อยงานก็เหนื่อยเด็กก็วุ่นวายเราก็เล่นดนตรีเป็นก็น่าจะไปหาอาชีพประกอบในกรุงเทพได้นี่เคยคิดกลับไปบ้างไหมครับ
คือ ยังคือเวลาทำไปเข้าค่ายหรือว่าไปไปเรียนอะไรแบบนี้ทำก็ได้ไปมีโอกาสได้เข้ากรุงเทพบ่อยเหมือนกันแต่ คือเข้าทุกครั้งก็ไม่ไม่เคยคิดที่อยากจะจะอยู่ตลอด คือไม่ไม่ค่อยชอบแบบสังคมที่วุ่นวายชอบสังคมที่ เป็นบ้านบ้านนอกแบบ ตื่นเช้ามาเห็นผู้คนเยอะแบบผู้คนที่ พบปะคุยกันเหมือนญาติสนิทกัน แบบเหมือนถามไปไหนอะไรก็คุยกันทุกคนรู้จักกันหมด คือไม่ชีวิตไม่ได้เร่งรีบอะไรคือ เหมือนเช้ามาก็แวะกินน้ำชากาแฟตอนเช้าๆแล้วก่อนจะไปทำงานคุยกันเมื่อเมื่อวานเป็นยังไงบ้างวันนี้จะทำอะไรอะไรแบบนี้ก็ คือมีความสุขมากกว่า
อืม
ครับ
ครับ
เลยเลยเลือกที่อยากอยู่ยะลาแล้วมีความสุขกับบ้านเกิดของเราเอง
อืมแต่ว่าก็ไปอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดอื่นนะเอาไหม ถ้าชอบชีวิตต่างจังหวัดก็มีหลายจังหวัดให้เลือกนี่
คือ เรา เราเกิดที่ยะลาเติบโตที่ยะลาความผูกพันทุกอย่างคือเหมือนอยากอยากให้จังหวัดของเรานั้นมีประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงอยากทำให้เด็กๆในในจังหวัดของเรามีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ไป ดังในจังหวัดอื่นให้เขาอิจฉาหรือว่า อยากให้คนในจังหวัดยะลาภูมิใจในจังหวัดของตัวเองอะไรแบบนั้นครับคืออยากกลับมาพัฒนาบ้านบ้านเกิดตัวเองมากกว่า
อืม ครับ ที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตนี้คืออะไรครับ
ภูมิใจที่สุดในชีวิตก็คือมันมีหลายเรื่องนะครับแต่เรื่องเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เล็กสำหรับคนบางคนแต่คือสำหรับผม ผมรู้สึกว่าภูมิใจก็คือ ผม โตมาโดยที่ พ่อผมเสียชีวิตตอนตอนอยู่ม.ปลายใช่ไหมประมาณม.ห้า ทีนี้ ก็ได้เข้าไปเล่นดนตรีได้อยู่ในวงออเคสตรายะลาทีนี้พอมีปิดเทอมเราก็จะไม่ไม่ไปไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ ไปเล่นเกมไม่อะไรไม่นั้นคือเข้าค่ายดนตรีอย่างเดียวทุกปิดเทอมนะครับ เขาก็จะพาเราไปหาคือเราไม่ เพื่อนเราก็ไม่ไปแบบสุงสิงไปเที่ยวเล่นอะไรคือมาแต่ดนตรีอย่างเดียวตั้งแต่ม ห้า ทีนี้พอ จะไปเรียนมหาลัยก็คิดที่จะไปไปเรียนเกี่ยวกับดนตรีเลยทีนี้ก็ ท่านนายกก็ให้โอกาสเด็กยะลาที่ไปเรียนดนตรีศึกษาด้านดนตรีจริงๆให้โอกาสมาสอนรุ่นน้องโดยให้ค่าตอบแทนภูมิใจก็คือตั้งแต่เรียนมหาลัยมาไม่ได้ขอเงินแม่ใช้คือเราหาหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเราเองก็ จนตอนนี้ จบเขาก็แบบ ยังยังให้เราเป็นเป็นครูครูสอนพิเศษที่ออเคสตราต่อก็คือยังไม่ได้ไม่เคยใช้ตังตังแม่เลย
วันนี้ไทม์ใช้เวลาในทุกวันของชีวิตปลูกฝังเด็กๆให้มีดนตรีในหัวใจ ต้นน้ำและภูมิ คือส่วนหนึ่งของเด็กๆชาวยะลา ที่มาเรียนดนตรีกับคุณครูไทม์ทุกเช้าวันเสาร์ทั้งคู่บอกว่าดนตรีคือความสุขของพวกเขา
วันนี้วันเสาร์ไม่อยากนอนอยู่บ้านเหรอ
ไม่อยากเรียนมากกว่า
เหรอเป็นพี่ที่นอนอยู่บ้านดูการ์ตูนไม่สบายกว่า
ไม่เอาอะ
ฮึ
ไม่เอาดีกว่ามันชอบเรียนดนตรี
ทำไมถึงชอบเล่นดนตรี
มันสนุกครับ
อืมสนุกยังไงบ้างครับ
ได้เล่นหลายๆเพลงแล้วก็ มัน มีความสุขมากอะเวลาเล่น
แล้วอยากเล่นดนตรีไปนานๆเลยไหม
อยากครับ
อยากทำงานอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไรถ้าฝันเลือกได้เนี่ยอยากเป็นอะไร
นักดนตรีครับ
ดนตรีเล่นอะไรดี
ไวโอลินครับ
เหมือนอันนี้เหรอ
ครับ
อืมเก่งๆเลยมะ
ครับ
อยากเก่งขนาดไหนต่อไปในอนาคต
มากนะ
มาก ขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยแบบฝันที่เรามองเอาไว้นี่เป็นเล่นที่ไหนดีต่างประเทศเลยวะหรือยังไงดี
ต่างประเทศครับ
ต่างประเทศเลยนะอืมครับผม
ครับ
อนาคตเราอยากทำงานอะไร
เป็นครูครับ
ครูอะไรครับ
วิชาดนตรีครับ
วิชาดนตรี เราเรียนกับครูไทม์ปะทุกวันนี้
เรียนครับ
ครูไทม์สอนอะไรมั่ง
สอนไวโอลินครับ
ไวโอลินครูไทม์ใจครูไทม์ดุไหมเวลาสอน
ไม่ดุครับ เห็นครูทามเล่นเก่งแล้วก็เลยอยากเก่งเหมือนครูทามครับ
อืมครูไทม์เล่นเก่งยังไงมั่ง
เล่นได้ทั้งไวโอลินทั้งวิโอลาเล่นได้หลายอย่างครับ
อืม ก็เลยอยากเก่งเหมือนครูไทม์
ห้าปีหลังจากผ่านพ้นเหตุร้าย ชีวิตของคุณพ่อของทั้งไทม์ท็อปและแก้มไม่มีวันกลับมา แต่เด็กๆทั้งสามคนก็ไม่เคยถอยหลัง นอกจากไทม์ที่สอนดนตรีแล้ว ตัวท็อปเองก็ตั้งใจเรียนวิชาดนตรีด้วยหวังว่าวันหนึ่ง เขาจะนำวิชากลับไปพัฒนาบ้านเกิด
ตัวเองก็คิดอยู่เสมอว่าทำยังไงให้ตัวเองมีส่วนหนึ่งในการพัฒนาบ้านเมืองครับ ก็คือ ที่ ที่ทำมาก็คืออยู่ในวงออร์เคสตรายะลาครับ ได้ทำชื่อเสียงของ ให้กับจังหวัดยะลาก็เป็นที่พอใจแก่ จังหวัดใกล้เคียงครับ เป็นที่ก็ ทำให้ชื่อวงชื่อชื่อเสียงของวงและเทศบาลนครยะลาก็มีชื่อเสียงอีก เยอะมากก็ เป็นที่ภูมิใจเหมือนกันครับ คือเราเป็นเด็กเราไม่สามารถทำอะไรที่มันเกินความเป็นเด็กได้ครับ
อืม
เราก็ มีอย่างเดียวคือการเล่นดนตรีครับ ถึงมันไม่สามารถจับโจรได้แต่ทำให้แบบลบความบาดหมางของคำว่า จังหวัดยะลาจังหวัดที่แบบไม่มีใครกล้ามา
อืม
ก็ ทำตั้งแต่มีวงนี้มาก็ ก็ยะลาก็มีชื่อเสียงขึ้นเยอะครับ คือ ถึงบ้านเมืองเราจะไม่มีการพัฒนาแต่บุคคลของของคนเราก็มีการพัฒนาเยอะมากครับ
แม้จะผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมามากแค่ไหน แต่ในทุกๆเช้า ยะลาก็ยังมีคนตื่นขึ้นมาด้วยความหวังและความฝัน ความหวังที่จะทำให้ยะลาดีขึ้นในทุกๆวัน และความฝันที่จะทำให้ยะลาเป็นบ้านเกิดที่เงียบสงบและน่าอยู่ ซึ่งความหวังและความฝันเหล่านี้กำลังถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยพลังของคนรุ่นใหม่เหล่านี้ครับ ทั้งหมดนี้คือเด็กสมัยนี้สัปดาห์นี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้แรงบันดาลใจไปจากน้องไทยและน้องท็อปไปไม่มากก็น้อย ติดตามเด็กสมัยนี้สัปดาห์หน้ากลับไปที่กรุงเทพครับ เราจะไปคุยกับคุณครูสมัยนี้ ไปดูกันว่าคุณครูสมัยนี้ที่ปลูกฝังเด็กๆ ให้มาเป็นอนาคตของชาตินั้นเขามีเทคนิคและวิธีการสอนอย่างไรครับ